สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ วันนี้เจอกับเป้นะคะ วันนี้เป้ไลฟ์สดอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ สังเกตง่ายๆจะอยู่ติดกับวัดมาบยางพรนะคะ วันนี้เป้มีรถเก๋งมานำเสนอ 5 คันนะคะ มีทั้งรถผ่อนสบาย รถ คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ ก่อนที่เป้จะมาไลฟ์เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อของสินชัยหน่อยนะคะ สินโทร 089-969-5577 095-775-5577 085-661-7799 แล้วก็ 092-338-7799 หรือเบอร์เป้เองนะคะ 061-947-0024 นะคะ 061-947-0024 นะคะ ใครที่จดเบอร์ไม่ทันหรือ ว่าข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนสามารถคอมเมนต์แล้วก็ slash ด้วยจังหวัดหรือใครไม่สะดวกโทรสามารถคอมเมนต์ ID Line ไว้เลย ถ้าใครที่ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน เช่น อยากได้รถเพิ่มเติม รูปรถเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ slash ด้วยจังหวัดนะคะ ค่ะ ลองมาดูคันแรกกันนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Toyota Altis เอ้ยโทษทีค่ะ Toyota Yaris นะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะ เป็นตัว E นะคะ คันนี้ ปี 06 ปี 2006 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ เป็นรถ เก๋งน่ารักน่ารักนะคะ เข้าซอยตรงไหนก็สะดวกสบายนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris ปี 2006 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว E นะคะ คันนี้สีขาว มาพร้อมล้อแม็กอลลอยเลย คันนี้นะคะ ลองมาดูภายในนะคะ เข้าได้เปล่าตากล้อง ภายในนะคะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำ ลายสปอร์ตนะคะ มีเบรก ABS Airbag คู่หน้านะคะ Airbag 2 ใบนะคะ วิทยุ FM เครื่องเสียงติดใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้เป็น automatic นะคะ เกียร์ automatic ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ตัวนี้ระบบไฟฟ้ารอบคัน ภายในกว้างขวางสะดวก สบาย ใครที่ยังไม่มีรถไว้ใช้งาน หรือยังไม่มีรถกลับบ้าน หรือยังไม่มีรถพาลูกไปซัมเมอร์ ไม่ว่าจะกลับบ้านสงกรานต์ยังไม่มีรถเที่ยวสามารถมาออกกับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ เรามี 4 สาขาให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยู่ภาคอีสานเราก็มีสาขารองรับ เช่น สาขาขอนแก่น สาขาเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่โซนกรุงเทพเราก็มีสาขาใหญ่สำนักงานใหญ่เราจะตั้งอยู่ถนนกาลประพฤกษ์บางแคนะคะ ช่วงสำเพ็ง2นะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกสาขากรุงเทพสาขาชลบุรีเราก็จะมีชลบุรีระยองนะคะ จะตั้งอยู่ตรงที่เป้ไลท์เลยนะคะ โอเคคันต่อไปจะเป็น Toyota อัน นะคะ 1,600 ซีซีนะคะ ปี 09 นะคะ ปี 2009 นะคะ ตัวนี้ สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยปี 2009 นะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้ติดแก๊ส LPG นะคะเบนซินสลับ LPG นะคะ ใช้ได้ 2 ระบบใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊สเลย ใครที่วิ่งใกล้ๆ ไม่อยากใช้แก๊สอยากใช้น้ำมันก็ปิดแก๊สไว้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาสบายกระเป๋ามากเลยราคาอยู่ที่ 299,900 นะคะ 299,900 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว G นะคะ คันนี้จะเป็นตัว G มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยอีกเช่นเดิม คันนี้ภายในหรูหรามากจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบรก ABS Airbag คู่หน้า 2 ใบนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ภายในอันติสเป็นตัวที่เป็นภายในกว้างมาก เกียร์ manual นะคะ ตัวนี้เกียร์ manual อ๋อ โทษทีค่ะ อันนี้เกียร์ automatic นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานไปหน่อย <laughs> คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรก ABS Airbag คู่หน้า 2 ใบนะคะ คอนโซลหน้าจะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสี ครีมสลับกับสีเทานะคะ คอนโซลหน้าเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้อันติสกว้างกว้างมาก คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เป็นตัว G นะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยปี 2009 นะคะ ราคาอยู่ที่ 299,900 นะคะ 299,900 นะคะ ค่ะ มาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็น ฮะ
อ่ะได้ยินละ
ได้ยินแล้วเนาะ โอเค ได้ยินแล้วนะคะ ถ้าเสียงขาดตรงไหนคุณลูกค้าสามารถเม้นได้เลยนะคะ ค่ะ คันนี้จะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ Mitsubishi Attrage ขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เป็น Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กแต่งขอบ 15 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กแต่งขอบ 15 สีแดงเลือดนกนะคะ ปี 2015 นะคะ ตัวนี้ปี 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลนะคะ ตัวนี้ 50,000 กิโลรถไมล์แท้ทุกคันนะคะ ตัวนี้ รถใหม่ๆอยู่เลย ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันตัวนี้ได้เลยนะคะ ราคาก็สบายกระเป๋าอีกเช่นกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Attrage ปี 2015 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299,900 นะคะ 99,900 นะคะ นี่ไงเลขไมล์อยู่ที่ 67,000 นะคะ 67,000 กิโลนะคะ มี ABS Airbag คู่หน้า 1 ใบนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าภายในกว้างขวางระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ คันนี้เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ ราคาอยู่ที่ 19,900 นะคะ 299,900 ผ่อนสบายได้ 84 เดือนเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปก็จะเป็นราคาที่ย่อมเยามานิดนึง คันต่อไปนะคะจะเป็น Mitsubishi Lancer นะคะ Mitsubishi Lancer ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เป็น ตัวนี้เป็นสีขาวมาพร้อมล้อแม็กแต่งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ปี 2011 นะคะ คันนี้ ใช้ได้ 2 ระบบเช่นเคยเป็นแก๊ส CNG สลับกับน้ำมันนะคะ ใครที่ไม่อยากใช้แก๊สก็ปิดไว้เอาไว้วิ่งทางไกลเนาะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Lancer นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี ปี 2011 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กแต่งนะคะ สีขาวนะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG โรงงานนะคะ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหารถราคาถูกๆ ตัวนี้ได้เลยผ่อนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท ราคาอยู่ที่ 199,900 นะคะ 199,900 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง ภายในคันนี้จะเป็นเบาะหนัง คอนโซลหน้าจะเป็นสี two-tone นะคะ สี two-tone คือ สีดำตัดกับสีครีมนะคะ เกียร์ automatic นะคะ ค่ะ เป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้ารอบคันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ใครได้ตัวนี้ไปคุ้มมากเลยราคาก็สบายกระเป๋า เหมือน ซื้อคันนี้ไปเหมือนผ่อนมอไซค์เลย เหมือนผ่อนมอไซค์ได้คันหนึ่งเลย แต่ว่าเรานั่งสบายกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว GLX นะคะ ราคาอยู่ที่ 199,900 นะคะ ถ้าเป้พูดไวไปหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนสามารถโทรมาหาเรา หรือว่าคอมเมนต์เบอร์โทรเดี๋ยวจะมีฝ่ายขายติดต่อกลับไปให้บริการนะคะ ค่ะ เรามาดูคันสุดท้ายเลยนะคะ คันสุดท้ายก็จะ เป็น มาสามเป็นปี 2012 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เป็นมาพร้อมล้อแม็กอลลอยคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหามาสด้ารถเก๋งรถกระบะ รถเก๋งเราก็มีรถกระบะเราก็มีนะคะ ใครที่กำลังมองหาก็เล่นมาสด้า3ได้เลยนะคะ ราคาก็สบายกระเป๋าอีกเช่นกันนะคะ คันนี้ดอกยางเต็มเลย คันนี้มาพร้อมล้อแม็กอลลอยเป็น Mazda 3 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ สีขาวนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังเป็นเกียร์ manual เป็นเกียร์ automatic นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 389,900 นะคะ 389,900 นะคะ ตัวนี้ ป่ะลองมาดูภายในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ออปชั่นเพียบเลยคันนี้นะคะ ราคาถูกไม่พอแถมออปชั่นเพียบอีก นะคะ คันนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ มีนี่นะคะ เป็นเกียร์ automatic ภายในกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ สามารถนั่งได้เกือบ 7 คนเลย ข้างหลังตัวเล็กๆก็อาจได้ 4 คนเลยนะคะ
เขาถามว่าอายุ19ออกได้ไหม
อายุ 19 ออกได้ไหม ต้อง 20 เต็มบริบูรณ์ค่ะ ต้อง 20 ปีเต็มบริบูรณ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะเป็น Mazda 3 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,900 นะคะ 389,900 นะคะ ปี 2012 นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่สามารถเล่น Mazda ตัวนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้เป้มีรถมานำเสนอ 5 คันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่ 5 คันนะคะ คุณลูกค้ามาดูแล้วอยากได้คันไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากสอบถามคันไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เรามีรถหมุนเวียนมากกว่า 200 คัน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนหรืออยู่ โซนไหนเราก็สามารถเอารถไปให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ ก่อนที่เป้จะจบไลฟ์เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีระยองหน่อยนะคะ สังเกตง่ายๆจะอยู่ติดกับวัดมาบยางพรนะคะ เต็นท์เราตั้งอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ เบอร์โทรของสินชัยนะคะ 089-969-5577 095-775-5577 085-661-7799 หรือ 092-338-7799 นะคะ หรือเบอร์เป้เองนะคะ 061-947-0024 นะคะ 061-947-0024 อยากติดต่อเป้โดยตรงติดต่อมาได้เบอร์นี้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ก่อนจะจบไลฟ์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ช่วงนี้จะเจอกันบ่อยนิดนึงนะคะ อาจจะมาไลฟ์สดให้ลูกค้าดูทุกๆวันเลยนะคะ จะมีรถมาให้ลูกค้าเลือกไม่ว่าจะเก๋งหรือกระบะมากมายเลยนะคะ วันนี้เป้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ